สวัสดีครับ ผมนิคมว่างวิรกุลนะครับ เจ้าหน้าที่จากฝ่ายวิศวกรรมเทคนิคบริษัท Hino มอเตอร์เซลประเทศไทยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านเนี่ยมาทำความรู้จักในส่วนตัวฟังก์ชันเสริมของตัวรถบรรทุกฮีโน่นะครับที่จะช่วยให้การขับขี่รถบรรทุกนั้นขับขี่ง่ายแล้วก็ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งจะมีระบบอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ครับก็สำหรับในส่วนตัวระบบที่ช่วยในการขับขี่ที่เราจะมาดูกันในวันนี้นะครับก็จะมีอยู่ สอง ระบบนะครับ ระบบแรกจะเป็นในส่วนตัวปุ่มที่เอาไว้เลือกโหมดการขับขี่นะครับก็คือปุ่ม Power Mode ECO RUN นะครับแล้วก็ระบบที่ สอง ก็จะเป็นในส่วนตัวระบบที่ช่วยออกตัวในทางชัน หรือเราเรียกกันว่า IDLE UP นะครับสำหรับปุ่มเลือกโหมดการขับขี่ Power Mode ECO RUN จัดติดตั้งเป็นอุปกรณ์มาตรฐานในเครื่องยนต์ สามร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า และ สามร้อยแปดสิบ แรงม้า สำหรับโหมดประหยัดเชื้อเพลิง ECO RUN ให้สังเกตที่สวิตช์ไฟ ถ้าไฟไม่ติดแสดงว่าอยู่ในระบบ Eco Mode ซึ่งเครื่องยนต์จะปรับรอบให้เหมาะสม เพื่อให้ประหยัดน้ำมันสูงสุด สำหรับโหมดกำลัง Power Mode เมื่อกดสวิตช์ไฟ ไฟที่สวิตช์จะติดขึ้น เครื่องยนต์จะปรับรอบให้สามารถใช้งานได้สูงสุดตามการใช้งานของผู้ขับขี่ และตอบสนองการเร่งขณะขึ้นเขาและวิ่งแซงได้อย่างรวดเร็ว ก็สำหรับระบบช่วยออกตัวในทางชันหรือว่าระบบ IDLE UP นะครับ ก็จะติดตั้งเป็นอุปกรณ์มาตรฐานมากับเครื่องยนต์ สามร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า แล้วก็ตัว เอฟ ซี เก้า เจ สองร้อยสิบ แรงม้านะครับ ซึ่งข้อดีของระบบนี้คือ ช่วยให้การออกตัวบนทางลาดชันทำได้ง่ายและปลอดภัย รถไม่ไหลขณะออกตัว และลดการเลี้ยงคลัตช์ทำให้อายุการใช้งานของคลัตช์ยาวนานมากยิ่งขึ้น ครับก็สำหรับการใช้งานก็มีขั้นตอนง่ายๆดังนี้นะครับ หนึ่ง กดสวิตช์ IDLE UP สอง เหยียบคลัตช์ สาม เข้าเกียร์ รอบเดินเบาของเครื่องยนต์จะสูงขึ้นโดยอัตโนมัติ ทำให้เราสามารถค่อยๆปล่อยคลัตช์และเบรกให้รถค่อยๆเลื่อนตัวโดยไม่ต้องเหยียบคันเร่ง ทำให้ออกตัวได้ง่ายและปลอดภัย โดยหลังจากการใช้งานจะต้องปิดสวิตช์กลับมาตำแหน่งออฟทุกครั้งโอเคครับ เป็นไงบ้างครับกับระบบช่วยในการขับขี่ของรถบรรทุกฮีโน่นะครับ ก็แค่เรารู้จักใช้สองระบบนี้เนี่ย ก็จะช่วยการขับขี่รถบรรทุกฮีโน่นั้นขับขี่ง่ายแล้วก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็อย่าลืมไปใช้กันด้วยนะครับ